สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ผู้ฟังที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ วิทยุเสียงอิสลามได้ทำการผลิตรายการดีๆนะครับ ที่ได้นำคณาจารย์มาเสิร์ฟตรงถึง หน้าปัดวิทยุของพี่น้อง นะครับพี่น้องขับรถไปบางทีเหงานะ บางทีขับรถไกลๆนะครับมีพี่น้องของเราท่านหนึ่งเนี่ยท่านขับแท็กซี่นะครับ ท่านก็เปิดฟังนะ แล้วปรากฏว่าวันไหนที่มีพี่น้องมุสลิมขึ้นมาใช้บริการท่านเนี่ยท่านก็จะแนะนำนะครับบรรดาคณาจารย์นะให้กับผู้โดยสารที่เป็นมุสลิมด้วยแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ใช่มุสลิมท่านก็จะเปิดเบาๆเอาไว้นะครับ นะซึ่ง เราก็เคยเจอเนาะขึ้นไปบนแท็กซี่บางทีเจอลูกทุ่งมั่งเจอสตริงมั่งก็บอกพี่แท็กซี่ได้นะครับว่าเรา ขอสมาธิต้องการเงียบๆนะ อันนี้เราใช้บริการนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะแนะนำบอกได้ กำลังจะบอกว่าคนที่ขับรถนะครับแล้วก็เป็นรถของเราเนี่ย ก็แนะนำกันบอกต่อกันนะว่า 104.25 นะครับเป็นคลื่น พูดเรื่องราวอิสลามนะไม่ต้องกลัวบาปนะบางคนบอกฟังวิทยุเนี่ยฉันกลัวบาปจังเลยทำไมอ่ะ ไปฟังเพลงมันก็บาป พอไปฟังเรื่องข่าวการเมืองบางทีก็เครียดนะเครียดอีกบางคนไปฟังเรื่องฟุตบอลอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลัวว่าจะเป็นเรื่องไร้สาระทำยังไงอ่ะ ให้การ ฟังวิทยุได้บุญไม่ยากพี่น้องก็ฟังเสียงอิสลามสิครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ทราบ ข่าวยานาซะห์ด้วยพี่น้องของเราที่ไหนเสียชีวิต นะเคยมีพี่น้องบางคนเนี่ย รู้ข่าววิทยุเนี่ยก่อนที่ญาติจะโทรมาอีกนะ <laughs> ญาติโทรมาเนี่ย รู้แล้วถามว่ารู้ได้ไงเนี่ยอ๋อฟังวิทยุเมื่อกี้ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงที่แจ้ง บางคนเสียปั๊บแจ้งเลยก็ประกาศเร็ว บางคนรอญาติประชุมก่อนถูกไหมจะยานาซะห์จะละหมาดกี่โมงจะอะไรก็ว่ากันไป นะครับแล้วก็งานศาสนาที่มีงานบรรยายต่างๆงานองค์กรต่างๆมูลนิธิต่างๆ เราก็ถือว่าเป็นวิทยุที่ให้การบริการพี่น้องด้วยนะ พี่น้องครับมาเรียนรู้ศาสนากันต่อ ผมดูแลเรื่องราวของวิชาฟิกนะครับแล้วก็ฟิกแบบมุกอรอนด้วยนะมุกอรอนแปลว่าอะไร ฟิกเปรียบเทียบนะครับสี่มัซฮับเลย นะแล้วก็พี่น้องจะได้เห็นถึงข้อแตกต่างกันแล้วก็วิชาการที่ นำมาเรียบเรียงให้พี่น้องได้ฟัง เราอยู่ในเรื่องราวของรุกลหรือฟัดดูในการอาบน้ำละหมาดที่เห็นต่างกันผ่านไปแล้ว2ข้อนะที่เห็นต่าง1เนียด2ตัรตีบ ซึ่งทั้ง2ข้อเนี่ยอิหม่ามชาฟีบอกจำเป็นทั้งคู่รุกลทั้งคู่เลยพี่น้องนะ มาข้อที่3เนี่ย การกระทำอย่างต่อเนื่องหรือติดต่อกัน ภาษาอาหรับเรียกว่ามุวาลาตอัลมุวาลาต ต้องทำต่อกันไปเลยจนกระทั่งจบ ไอเราเนี่ยบางครั้งก็ต้องบอกว่าน้ำหมดนะ มีไหม อาบไปปุ๊บพอไปล้างถึงแขนแล้ว น้ำหมด น้ำหมดพี่น้องน้ำหยุดไหล ต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะไปเอาก๊อกอีกอันหนึ่ง ไอ้คำถามว่า เนี่ยมันขาดตอนแล้ว แต่ว่าเดินไปมันก็ไม่ถึงขั้นเป็นกิโลหรอกพี่น้องก็เดินข้ามไปอีกฝั่งนึงอ่ะ คำถามว่าต้องมาเริ่มอาบน้ำใหม่หรือว่าต่อไปเลย ให้เข้าใจนะหรือบางคนอาบน้ำ อาบน้ำอะไร อาบน้ำปกติที่อ่างล้างหน้า ใช่ไหม แต่พอเวลาเท้าเนี่ยพี่น้องมันไม่สะดวกที่ยกเท้าขึ้นไปที่อ่าง ก็เลยเดินออกจากอ่างน้ำหน้ามาอีกห้องนึงเพราะเป็นห้องที่เขา เป็นสุขาที่ล้างเท้าได้หรือมีสายฉีดก็เลยเอาสายฉีดมาล้างเท้า คำถามว่าต่อเนื่องไหมไม่ต่อทำไมอ่ะก็เมื่อกี้อยู่ที่หน้าอีกห้องนึงเดินมาอีกห้องนึงเผลอๆมีคนทักด้วย มีคนทักก็อ้าวมึงยี่ว่าไงให้สลามมาเราก็รับสลามแล้วเดินไปล้างเท้าเนี่ยคำตอบว่าต้องไปอาบน้ำละหมาดใหม่ไหมหรือล้างเท้าต่อได้เลยพี่น้องไอ้เรื่องแบบนี้มันอาจจะเจอได้นะผมก็เคยเจอเพราะบางทีไปหาสายฉีดล้างเท้านี่แหละ ครบหมดแล้วล้างหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวล้างเท้าเพราะว่าไม่สามารถจะเอาเท้ายกไปที่อะไร ที่อ่างได้อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงเท้าต้องใส่ถุงเท้าก็เช็ดคุฟเอานะทำได้นะครับแต่นี่เราไม่ได้ใส่ถุงเท้าเนี่ยจะไปเช็ดคุฟก็ไม่ได้ ผมให้เป็นประเด็นเอาไว้นะได้ไม่ได้เอาดูในหนังสือนะครับ การกระทำต่อเนื่องหรือการต่อเนื่องเนี่ยคือการกระทำอาบน้ำละหมาดโดยติดต่อและต่อเนื่องกันไม่มีอะไรมาขวางกั้นตามประเพณี พี่น้องรู้จักไหม ไอ้ที่เรียกว่ามาขวางกั้นเนี่ย อะไรก็ได้ เช่นบางคนอาจจะเดินมานะอาบน้ำละหมาดจะจบแล้วยังไม่เสร็จก็เดินออกมามีคนมากดกิ่งก็เลยออกมาทักทาย มาคนมาจ่ายค่าเช่าบ้านอย่างเงี้ย ล้างไปได้ครึ่งละ มีคนมาจ่ายค่าเช่าบ้านมันกดกิ่งทีเดียวมันไม่มาแล้วมันก็ไปเลยคราวนี้ทวงมันยากด้วย ก็เลยรีบออกมาจากห้องน้ำยังล้างไม่เสร็จหรอก อย่างเงี้ยมากั้น นะหรือด้วยการล้างอวัยวะอื่นอย่างต่อเนื่องกันไปที่ว่านั้นล้างเสร็จจนกว่าจะแห้ง ต่อเนื่องกันนั่นแหละแต่รอ ไม่รู้นั่งไม่มีอะไรมากั้นหรอกก็นั่งอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้นั่งรอทำไมนะ หรือนั่งอยู่ที่น้ำละหมาดเว้นระยะกันสมมติล้างมือเสร็จแล้วจะเช็ดศีรษะนะ ก็นั่งอยู่งั้นแหละไม่มีอะไรกั้นเลยนะเนี่ยไม่มีอะไรกั้นเลย ไอ้เมื่อกี้กั้นเพราะอะไรเดินมาหาไอ้คนที่มาจ่ายค่าเช่านึกออกไหมแต่เนี่ยไม่ได้กั้นอยู่ในห้องหน้านั่นแหละแต่ไม่รู้คิดอะไรนั่งซึมไปเรื่อยนั่งคิดอะไรเพลินๆไป แล้วก็เว้นนานมันไม่ต่อเนื่องเนี่ย นะ ก่อนที่จะแห้งแสดงมันก็ไม่ได้แห้งง่ายๆจะเว้นสักครึ่งชั่วโมงมันทำยังไม่แห้งเนี่ยก็ถือว่า มีปัญหา อันนี้พูดถึงไอ้คำว่าเว้นห่างนะอาจจะเว้นนิดนึงไม่ได้นานเพราะน้ำมันยังไม่ทันแห้งถ้าเว้นแห้งนะไม่ได้นะพี่น้อง อันนั้นนานเกิน โดยที่อากาศหรืออุณหภูมิปกติด้วยบางคนบอกอาจารย์ฉันไปอยู่ ในจังหวะมันร้อนนะ พออาบปั๊บมันก็แห้งแล้วอันนี้ นับไหมไม่นับนับอุณหภูมิอากาศปกติ หรือ อากาศปานกลาง ซึ่งนักวิชาการอิสลามมีความเห็นที่แตกต่างกัน กลุ่มฮานาฟียะห์กลุ่มชาฟีอียะห์เนี่ยถือว่าการกระทำต่อเนื่องนั้นมุวาลาตนั้นเป็นเพียงแค่สุนัต นั้นมัซฮับชาฟีอีเนี่ยพี่น้องจะเดินไปหาก๊อกหรือเดินออกมาจ่ายค่าเช่ามาจ่ายค่าเช่าก่อนแล้วกลับไป ล้างเท้าต่อก็ถือว่าใช้ได้ เข้าใจนะหรือก็เดินไปอะไรเดินไปถึงปั๊บมีคนให้สลามเราก็รับสลามเสร็จแล้วก็ล้างเท้าแต่ไม่ได้นานมากนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเดินมาจ่ายค่าเช่าขึ้นไปกวาดตึกแล้วลงมานะนี่ไม่ใช่นะ คือมันมีอะไรมากั้นนิดหน่อยแล้วเราก็ไปทำต่อ นะ ถือว่าอะไรถือว่าเป็นสุนัต นะ ไม่จำเป็นถึงขั้นวาญิบหรือเป็นฟัรดู แล้วก็มีการคั่นหรือเว้นระยะอวัยวะเพียงเล็กน้อยอันนี้ไม่เป็นไรเพราะมันไม่อาจจะ ป้องกันได้ แต่การเว้นระยะมากนานเกินไปเนี่ย จนกระทั่งน้ำที่อาบอยู่เนี่ยมันแห้ง หรือ ไม่ทันแห้งในอากาศที่ปานกลาง นะ ก่อนที่จะแห้งขอโทษที หรือเว้นระยะอาจจะพอสักพักหนึ่ง นะเว้นระยะ แต่ถ้าเว้นระยะมากหรือนาน นะครับ แต่น้ำยังอยู่อวัยวะที่ล้างไปก่อนจากนั้นมันยังไม่ทันแห้ง ก็ถือว่าไม่เป็นไร เข้าใจนะเพราะการอาบน้ำละหมาดนั้นก็เหมือนอิบาดะห์ การเว้นระยะน้อยหรือไม่มากเกินไปเนี่ยไม่ทำให้เสีย เช่นระยะเรื่องของการจ่ายซะกาตหรือฮัจญ์ หรือฮัจญ์ นะครับอย่างตะวาฟเนี่ยมุวาลาตต้องต่อเนื่อง7รอบหยุดนั่งก่อนได้ไหม นั่งได้มีปัญหาเหนื่อยก็นั่งก่อนแล้วก็เริ่มตะวับต่อไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ เข้าใจนะเรียกว่ามุวาลาตเนี่ยเขาไปเทียบเรื่องนี้ แต่ถ้าเรื่อง นิกานี่อิหม่ามชาฟีไม่ยอมนะ <laughs> บ้านเรานี่นิกายาก เรื่องมุวาลาตนี่ได้ อาบน้ำละหมาดนี่เว้นได้แต่นิกานี่ไม่ยอม แปลว่าอะไร แปลว่า พอสิ้นสุดประโยค อีญาบแล้ว ก็อีญาบแล้วเสนอแล้วเนี่ย ข้าพเจ้านิกาท่านกับนางสาวจุดๆโดยกับมะฮัดที่ได้ตกลงเอาไว้ไอ้นั่นบีบมือปั๊บวลีบีบมือปั๊บไอ้นั่น อยู่นั่นแหละพี่น้อง ไม่ได้รับ หรือหันไปถามเจ้าไอ้คนข้างๆมันรับยังไงนะ อันนี้ไม่ได้ อิหม่ามชาฟีบอกต้องต่อเนื่องนะถ้าเรื่องนิกาต้องต่อเนื่องอิหม่ามอะห์มัดบอกหายใจ3ครั้ง4ครั้งมีปัญหา แต่ขอให้อะไรให้มันไม่ขาดตอนจนเกินไป ไม่ใช่เดี๋ยวอิหม่ามเขาเสนอมาเสร็จปั๊บนี่เรื่องนิกานะเดี๋ยวค่อยมารับตอนกลางวันเขาเสนอมาตอน10 โมงเดี๋ยวรับตอนบ่ายที่ไม่ใช่พี่น้องมันเกินไป คือยังอยู่ในมัจลิสเดียวกันยังนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยหายใจได้เว้นหายใจได้นึกก่อนได้ ถ้าเรื่องนิกาอิหม่ามชาฟีบอกต้องต่อเนื่องเลย เห็นยังว่า บางครั้งเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีจุดเหมือนกันที่เห็นต่างกัน นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องนั้นละหมาดอิหม่ามชาฟีบอกเป็นปัญหามุวาลาต เป็นสุนัต เอามาดูหลักฐานที่อ้างมั่งพี่น้องพวกเขาได้อ้างหลักฐานตามทัศนะของพวกเขาทัศนะไหนเนี่ย อิหม่ามฮานาฟีกับชาฟีอีนะ บอกว่าหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้อาบน้ำละหมาด ล้างใบหน้าและ ล้างมือทั้งสองถึงอะไรนะ ถึงข้อศอกเรียบร้อยแล้วเช็ดศีรษะแล้วปรากฏว่ามีคนมาเรียกไปละหมาดญะนาซะห์ แล้วท่านก็ได้มามัสยิดโดยเช็ดคุฟทั้งสอง และก็ละหมาดให้ คือนบีเนี่ยอาบน้ำละหมาดจากที่บ้านถูกไหม แต่ว่ามันเหลือขั้นตอนของการเลย ล้างเท้าซึ่งนบีเนี่ยใส่คุฟอยู่นบีใส่คุฟอยู่ซึ่งถ้าใส่คุฟเนี่ย เช็ดคุฟได้ แต่นบีก็ยังไม่ได้เช็ดคุฟพี่น้องนบี ไปสุเหร่าเลย ไปละหมาด ไปที่มัสยิด พอไปถึงมัสยิดก็ไปเช็ดคุฟ นะ แสดงว่าไอตอนที่ห่างกันเนี่ย ระหว่างการ เช็ดศีรษะกับการล้างเท้าเนี่ยคือถ้าไม่ใส่ถุงเท้าก็ต้องล้างเนาะ แต่นี่ใส่คุฟไงก็เลยเช็ดคุฟได้เนี่ย อิหม่ามชาฟีบอกว่าไอ้ระยะเนี่ยมันเว้นระยะมากเหมือนกันนะ มันก็เว้นระยะมากมันไม่ได้นิดเดียวนะเพราะเดินมาสุเหร่าเนี่ยแม้ว่า บ้านนบีจะอยู่ใกล้นะ <laughs> อยู่ใกล้สุเหร่ามันติดสุเหร่าอยู่แล้วใช่ไหม ก็เดินมาใกล้แหละแต่มันก็เว้นระยะเหมือนกัน มีรายงานอย่างถูกต้องจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้มีการเว้นระยะอีกโดยไม่มีผู้ใดปฏิเสธเลยเรื่องหลักฐานนี้ว่าท่านก็เว้นระยะเหมือนกัน ไม่ได้ต่อเนื่องแสดงว่าต่อเนื่องเป็นสุนัต ส่วนกลุ่มมาลิกียะกับกลุ่มฮานาบิละเนี่ยบอกว่าไอการกระทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย ในการอาบน้ำละหมาดนะถือว่าเป็นอะไร เป็นวาญิบเป็นฟัรดูเลยเป็นหนึ่งในรุกลในการอาบน้ำละหมาดต้องต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องไม่ซ้อ หลักฐานข้อที่หนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นชายคนหนึ่งละหมาดโดยที่หลังเท้าเนี่ยมี บริเวณที่ไม่โดนน้ำเท่ากับเหรียญเงินอยู่ มีจุดส้นเท้าเนี่ยไม่เห็นเลย ไม่เห็น ไม่โดนน้ำถ้าพูดง่ายๆก็คือล้างไม่ทั่วนั่นแหละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้ให้เขาเนี่ยกลับไปอาบน้ำละหมาดใหม่ ถ้าหากว่าการกระทำอย่างต่อเนื่องไม่จำเป็นแล้วเนี่ยนบีก็ให้ล้างแค่เท้าอย่างเดียวพอสิทำไมต้องไปล้างตั้งแต่แรกเลยอาบน้ำใหม่เลยอ่ะ ก็เท้ามันไม่ทั่วก็ไปล้างท้องเท้าให้ทั่วจบแล้ว นี่เหตุผลข้อที่หนึ่ง ที่มุวาละห์จำเป็น เห็นยัง สอง รายงานจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า แท้จริงชายคนหนึ่งได้อาบน้ำละหมาดแล้ว ไม่ได้ล้างที่เล็บเท้าของเขา นั้นสองที่นะพี่น้องที่ต้องระวังมากๆนะครับในการล้างเท้าหนึ่งก็คือส้นเท้า นะเพราะส้นเท้าเนี่ยมันดีมันอยู่ข้างหลังแล้วคนอ้วนๆเนี่ยอย่างฉันเนี่ยนะติดพุง บางทีเอาน้ำลาดๆไม่ได้ดูให้ดีส้นเท้าเป็นไง ไม่โดนน้ำพี่น้องนบีบอกเพียงแค่เหรียญ เงินเล็กๆเนี่ยจุดหนึ่งที่ไม่โดนน้ำเนี่ย เพราะส้นเท้าเนี่ยมันอยู่ใต้ก่อตะตุ่มถูกไหม ถ้ามันอยู่เหนือตะตุ่มเนี่ยไม่เป็นไรมีส้นเท้าใครอยู่เหนือตะตุ่มบ้างพี่น้องไม่มีอยู่ใต้ตะตุ่มเท่านั้นแหละ ดังนั้นไอ้ที่ใต้ตะตุ่มทั้งหมดเนี่ยต้องล้างทั้งหมดเลยนบีจึงให้ไปเลย ให้ไปอาบน้ำละหมาดใหม่ไม่ได้บอกให้ไปล้างเท้า อาบน้ำละหมาดใหม่เลยตั้งแต่แรกเลย ข้อที่สองเล็บนี่น่ากลัวนะทำไมอ่ะ อิสลามถึงสอนนะ ให้ตัดเล็บให้เรียบร้อยรวมถึงเล็บเท้าด้วย เราจะได้เห็นนะครับว่าบางครั้งบางคนเนี่ย ถ้าอยากจะพิจารณาความสะอาดเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาบอกให้ดูเล็บเท้า ผู้หญิงอย่าไปดูนะเพราะเท้าผู้หญิงเนี่ยเท้าก็เป็นเอารอบอกเธอขอดูเล็บตัวเท้าหน่อยไม่ได้นะบาปไปดูเท้าผู้หญิงบาปแต่ผู้ชายเราเนี่ยเห็นเท้ากันได้เพราะเท้าไม่ใช่เอารอ อยากจะรู้ว่าคนนั้นสะอาดไม่สะอาดดูเล็บเท้าดูสิถ้าดำมาปึ๊ดเลยนะไม่เคยตัดมาเลยเนี่ย เล็บเท้าบานชะลูดมาเลยนะ อันนั้นแสดงว่าไม่ค่อยใส่ใจแต่ถ้าคนเราใส่ใจเนี่ยเล็บเท้าเขาดูแลเพราะเท้าเป็นอวัยวะที่คนไม่ค่อยใส่ใจจริงไหม หน้าเนี่ยไม่มีได้หรอกวัยรุ่นเนี่ยล้างหน้าตลอดแหละ หน้ามีอะไรเปื้อนหน่อยเพราะหน้ามันเป็นอะไรเป็นสิ่งแรกที่คนเห็นแต่เท้าเนี่ยบางคนไม่สังเกตหรอก กำลังจะบอกว่าในหลักการศาสนาเนี่ยเวลาอาบน้ำละหมาดก็ต้องเน้นเท้า นะคู่หน้าเนี่ยไม่ค่อยต้องไปพูดมันมากเพราะว่าหน้าคนพิถีพิถันอยู่แล้วไปดูครีมดิพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเกี่ยวกับหน้าเนี่ย วางถ้าเป็นวางเป็นตลับนี้เต็มโต๊ะนะ มีครีมรอบดวงตามีครีมริมฝีปากมีครีมตรงแก้มมีครีมกันฝ้ามีครีมกันแดดมีใครทาเท้าบ้างไหมครีมป้องกันฝ้าที่เท้า <laughs> ไม่มี เพราะเท้าไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่เราใช้มันเยอะนะ นั้นเท้าด้านส้นเท้าดำอันนี้เป็นเรื่องคนที่อะไรปกติของคนทั่วไปแต่หลักการศาสนาของเราต้องล้างให้เรียบร้อยเมื่อเราจะทำการอาบน้ำละหมาด มาดูต่อพี่น้องผู้มีหมาทั้งหลาย ปรากฏว่าเล็บเท้านะถ้าเล็บเท้านี่ตัดให้เรียบร้อยนะพี่น้องนะแล้วก็ล้างให้ทั่วด้วย นะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ล้างเล็บเท้าพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นจึงกล่าวว่าเจ้าจงกลับไปอาบน้ำละหมาด เพราะน้ำละหมาดนั้นน่ะให้ดีเสียใหม่ และเขาก็กลับไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาละหมาดบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดและอิหม่ามมุสลิมนบีก็ไม่ได้บอกให้ไปล้างเล็บอย่างเดียวให้อาบน้ำละหมาดใหม่เลย แสดงว่ามันต้องมูวาลาต้องต่อเนื่อง นะ สามการกระทำอย่างต่อเนื่องท่านนบีได้ทำเป็นประจำในการอาบน้ำละหมาด ที่จริงแล้วท่านไม่เคยอาบน้ำละหมาดนอกจากได้ทำอย่างต่อเนื่องไม่มีเลยที่ท่านนบีจะไม่ทำอย่างต่อเนื่อง และท่านได้ใช้ให้คนอื่นทำอย่างต่อเนื่อง นะ ให้ไปอาบน้ำละหมาด เสียใหม่ แปลว่าอะไรเมื่อมันละมันเมื่อตรงไหนที่มันไม่ใช้ไม่ได้ท่านนบีจะให้อาบน้ำละหมาดใหม่เลย สี่ เปรียบเทียบตามละหมาดล่ะ อาบน้ำละหมาดนั้นก็เป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งถูกไหม จะเสียโดยการมีหะดัษดังนั้นจึงมีเงื่อนไขว่าทำอย่างต่อเนื่องเหมือนกับละหมาดนั่นแหละ คือถ้าน้ำละหมาดเสีย ละหมาดก็เสียด้วย นั้นคนที่จะละหมาดเนี่ยต้องไม่มีหะดัษปราศจากหะดัษและหะดัษใหญ่ แล้วละหมาดเนี่ยต้องต่อเนื่องไหมพี่น้อง ละหมาดรอกะอะห์หนึ่งเดี๋ยวขอเดินไปซื้อกับข้าวก่อนหิวเดี๋ยวค่อยมารอกะอะห์ที่สองไม่ได้ ถ้าเสียแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ สมมุติพี่น้องตดขอโทษนะผายลมรอกะอัตที่สองแล้วจะสลามอยู่แล้ว กดไม่อยู่พี่น้องคำถามว่าพออาบน้ำละหมาดใส่เสร็จปุ๊บมาเริ่มละหมาดใหม่เลยไหมมาเริ่มละหมาด ตอนนั้นไอ้ต่อเนื่องเลยไหมไม่ได้ก็ต้องไปตักบีรตุนอิหรอม เริ่มต้นใหม่ รอกะอัตที่1 2เพราะมันเสียไปหมดเลย นะ ต่อมาความเห็นของข้าพเจ้าก็คือดร.วะฮบะซูไฮลีเจ้าของหนังสือฟิกฮุนอิสลามี คือว่าจำเป็นต้องทำอย่างต่อเนื่องยกเว้นว่าในกรณีไม่สามารถที่จะ ทำได้จริงๆอย่างที่บอกอะ น้ำมันหมด น้ำมันหมดแล้วต้องเดินไปหาน้ำอีกที่นึงเดินข้ามห้องไปอันนั้นไม่มีปัญหา มันมีเหตุ นะหรือล้างหน้าอย่างฉันตัวอย่างเมื่อกี้ที่ฉันบอกอ่ะมันไม่ได้ห่างกันมากแต่ถ้าเกิดหาไป2ชั่วโมงนะน้ำมันหมดไป2ชั่วโมงแล้วมันมาใหม่อันนี้อาบใหม่เลย แต่ว่าไอ้แป๊บๆพี่น้องน้ำมันเปิดมาปุ๊บฟูมาอาบเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะล้างเท้าน้ำหมด มันไม่ออกมา ทำไง ก็รอก่อนสักพักนึงไหลออกมาใหม่ก็อาบต่อไปเลยพี่น้องนะอ่ะอันนี้คือเรื่องของมุวาลาตนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูนะจะมีเรื่องอะไรที่ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับวัลลอฮุอะลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม